หลายหลายคนอาจจะอยากเห็นผมทำการร้องการแสดงการเต้นหรือลิปซิงค์วันนี้ผมมีความสามารถพิเศษอันใหม่มาโชว์ให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์กันครับ สวัสดีครับ คลิปแรกนะครับ หลายหลายคนอาจจะอยากเห็นผมทำการร้องการแสดงการเต้นหรือลิปซิงค์แต่ว่าความสามารถเหล่านั้นเนี่ยทุกคนเห็นกันไปหมดแล้ว วันนี้ผมมีความสามารถพิเศษอันใหม่มาโชว์ให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์กันครับ นั่นคือการกราบพระ ผมเก่งไหมฮะ โบราณเขากล่าวไว้ ว่าปิดทองหลังพระเนี่ย คือการที่เราไม่อวดอ้างความดีของเราไปประกาศให้โลกรู้ ผมนี่มากกว่านั้นอีกนะผมไม่ได้แค่ไม่ปิดทองข้างหลังพระนะผมล่อปิดฐานเลยนี่ยิ่งปิดมิดเข้าไปใหญ่ อ้าวรู้กันหรือยังเนี่ย อ้าวรู้อะไร งั้นถือว่าไม่ใช่ประกาศแล้วกันถือว่าเป็น ผักกาด วันนี้มาวัดกุมกักพิษโลก นี่ ข่าวสารอาหารแห้งจากพี่ๆน้องๆบ้านสบายใจจังหวัดอุทัยธานีเฮ้มาเต็มรถแต่ขนลงคนเดียวเฮ้อ อ่ะถวายร่วมกันนะจ๊ะ จากนั้นหลวงพ่อก็ขอถ่ายรูปอันแน่เราก็โด่งดังในหมู่สงฆ์เหมือนกันนะเนี่ยเสร็จแล้วภารกิจวันนี้ <laughs> กิ้งดีกา อืมร้อน